ปางเสน่หา EP 4 ที่รีสอร์ทวิญญาณเริ่มออกอาละวาดหนักขึ้น เตชิตคิดว่าวิญญาณตนนั้นเป็นเสียงหวาน แต่เสียงหวานยืนยันว่าไม่ใช่เธอที่ออกหลอกหลอนศรีตรังเลยจัดทำบุญรีสอร์ท เพื่ออุทิศส่วนบุญให้กับวิญญาณปริศนานั้น เตชิตคิดว่าเสียงหวานน่าจะเป็นเกษราหลานป้าพาที่หายตัวไปผ่านมาสักพักเตชิตก็ได้เจอศพผู้หญิงในไร่ศรีตรัง เสียงหวานคิดว่าเป็นร่างของตัวเอง เลยร้องไห้รับไม่ได้ที่ตัวเองตายไปแล้วจริงๆคนในไร่พากันไปงานเผาศพเกษราซึ่งงานศพไม่มีแม้แต่รูปหน้าศพส่วนเสียงหวานกลับมานั่งเศร้ารอเวลาที่วิญญาณสลายไปเตชิตเองก็อดใจหายไม่แพ้กันแล้วคืนนั้น พวกเขาก็เจอวิญญาณหลอกหลอนจนไม่ได้หลับได้นอนกันทั้งคืน ตอนเช้ามาเตชิตจึงชวนเสียงหวานไปฟื้นความจำในที่ที่คุ้นเคยปางเสน่หา EP 5 รีสอร์ทศรีตรังเจอพิษเศรษฐกิจฝืดเคืองทำเอากิจการเกือบแย่ไปเหมือนกัน แต่ยังดีที่พรที่ชอบกวนๆแต่ก็พาเดนิสเจ้านายมาพักที่นี่เดนิสพาเจนจิราดาราสาวคู่กักมาด้วยพร้อมกับลิลลี่เจนจิราเจอดีเมื่ออยู่มีเสียงเปียโนดังมาจากบ้านที่ไม่มีคนอยู่ต่างพากันขนหัวลุก แถมไปเดินชมทะเลก็ถูกคนชนจนหน้าที่ทำมาแทบจะเบี้ยว เจนจิราบ่นคิดถึงหมอปลายดาวหมอศัลยกรรมที่ไว้ใจให้ทำหน้าแต่คุณหมอไม่รู้หายไปไหนเสียงหวานได้ยินเข้าก็เริ่มสงสัย อีกฝั่งหนึ่งของรีสอร์ทก็มีคนพบศพลูกน้อง เดนิสไม่โวยวายเพราะไม่อยากให้ตำรวจเข้ามายุ่ง ศรีตรังกับป้าจุรีกังวลที่มีคนตายในรีสอร์ทเพิ่มขึ้น ตกค่ำพรเดินไปเจอหลุมศพเกษรา แล้วบังเอิญเห็นแหวนตกอยู่บริเวณนั้น จึงเอาไปให้ศรีตรังปางเสน่หา EP 6 เมื่อทุกคนจัดการเผาศพเกษราเสร็จเรียบร้อยดีแล้วแต่ทุกคนก็ยังถูกผีหลอกจนอ้อยใจกับศักดิ์สิทธิ์ผวากลัวจนไม่กล้านอนจู่ๆเตชิต ก็มาหายตัวไปอีกศรีตรังจึงไปขอให้พรช่วยพรมาเจอเดนิสเลยรู้ว่าลูกน้องของเดนิสเป็นคนจัดการเตชิตต่อมาก็มีคนเจอเตชิตที่บาดเจ็บสาหัสแต่ก็มีเสียงหวานคอยดูแลซึ่งห้องข้างๆเตชิตนั้นมีปรกเดือน กำลังเฝ้าปลายดาวน้องสาวที่เป็นเจ้าหญิงนิทรามา2 เดือนแล้วเสียงหวานได้เห็นร่างที่หน้าเหมือนตัวเองเลยลองเข้าร่างแต่กลับทำไม่ได้เมื่อเตชิตรู้เรื่องเลยให้ศรีตรังไปสืบดูว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นใคร ศรีตรังไม่เห็นหน้าแต่รู้ว่าเป็นหมอศัลยกรรมฝีมือเยี่ยมวันต่อมาเตชิตให้เสียงหวานลองไปเข้าร่างนั้นอีกครั้งเธอจึงรู้ว่าพี่สาวที่เฝ้ากำลังตั้งท้องและเป็นเพื่อนกับพรเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไป ห้ามพลาดติดตามปางเสน่หาทางช่อง 7 HD